สวัสดีครับสุรสินพาโชคมินีพารวยนำพี่น้องมาตามแนวทางข้ามโขงเที่ยวลาวพอเฮฮา วันที่
นี่เด้
19นะครับ พี่น้อง
เดี๋ยว
ตามกันต่อนะครับ หลังจาก
กินแล้วก่อน
เมื่อวัน พุธที่ผ่านมา
นี่มากดที่โต
30 ตรงๆนะครับ หางวด 6งวดแล้วนะครับ
นี่เด้กด
พี่น้อง
เดี๋ยว
เมื่อนี้เมื่อที่ 6แม่นบ่ครับ
อันนี้ก็อัน AI นี่
วันศุกร์นะครับ
ลองก็มา
อาทิตย์ก่อนจันทร์พุธศุกร์เข้ามา วันจันทร์เมื่อ
เอามา
เขียนเขียนอยู่แล้ว
อาทิตย์นี้จันทร์พุธเข้ามาแล้วนะครับ ความฝันอย่างเดียวเด้อครับพี่น้อง
นอกจากต้องติดตูดทุกนี้เดี๋ยวจะ
ฝันล้วน
ฝัน
แรงใดก็เรา
ล้วนๆฝันโดยที่บ่
แต่ว่าการทำบันทึกแล้วมันตูดบ่ไปดิ
ได้ ตียาว ฝันบ่ยาวนะครับ เอา
อันนี้คือเริ่มใช้
ตอนนี้เฮากับ รอพอยห้าแป๊บหนึ่งนะครับก็ไปฟังนำกัน
ตั้งกล้องไว้ทางโน้นก่อน จบแล้ว
ตอนนี้
ตลอดจะแลอยู่
ค่ะไปนะไปนั่นมันกล้องมาข้างหมู่
มึงพี่น้องเพิ่นถาเล่าวพอยห้าซอรอเสแลอยู่ว่าซั่น
มาช้าดีกว่าไม่มา
นั่งขาสลบเสลียอยู่พี่น้องเอ้ยนั่งขา
นั่งขาข้าม
นั่งถ่า
นั่งขาข้ามโค้ง
มาหากัน
ข้ามขัว
ตั้งตาข้ามโค้ง
แม่นอยู่ใกล้ๆพอยห้าพอยห้าก็บ่ทันได้บอก
หาตอนนี้พี่น้อง
ก็ถ่าอยู่คือกันเด้อนะครับ
รอก่อนรอก่อนรอคือกันนี่เราจะนั่งรอสิคน
หายุ่งที่เนี่ย
เนาะพี่มาเอามุมพี่เนาะมันจังชัดเนาะ
เดี๋ยวให้เพิ่นแล้วกัน
มาไป เห็นแต่ข้างหลังเห็นแต่ของงอนพอย5 บาท
งอนมีผมบ่ล่ะ
หัวละ
เป็นนี่คือเจ้าของ
สวัสดีค่ะ
ไปท่องพ่องคือทุกคน
สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องวันนี้ Channel
รอพาไปหน้าก่อนจ้ะพี่น้องรอพาไปหน้าก่อนจ้ะ
ทุก คนนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะมาช้าดีกว่าไม่มา มาช้าดีกว่าบ่มาเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ตำลาวพอยห้า ฟังปุริเย่พี่น้องฟังแล้วฟังอีก วัน พุธเข้า30ตรงๆนะคะตัวกัน บางคนก็ได้บางคนก็บ่ได้
นี่ที่ภาษาตัวแปด
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ
เอาเลย เอา
นะไว้สด
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะ เล่าพอยห้าโมงนี้ มาฟังจากปากกันสดๆเลย
อ่ะเรียบร้อยแล้ว ทางใดแม่ผู้ใหญ่เรื่องน้ำออกไปให้พ่อผู้ใหญ่น้ำมันไหมเล่าน้ำไหม
พอยห้าเพิ่นสิว่าไง ไปนั่งใส่ละพอยห้า
เอาก็ซ้อนี่ก็แล้ว
มันคือหกแหละ มันคือหกแหละ
หกไม่เป็นไรหรอกเอา
อุยุอาญะ มุมงาม
เอาแม่ผู้ใหญ่เพิ่นก็สิทายน้ำอยู่ดอกว่าซั่น
มุมนี้งามจัง
มาเนี่ยก่อน เบิ่ง สาวสวย คนน่ะสาวสวย
คุณสาวสวย
สาวปุกลุก
สาว AI ไปที่หยัง
สาว AI
สาว AI
นั่งใส่
กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าพี่น้อง
ที่นั่งอยู่แล้ว
อืม
เด้อกดไลค์กดแชร์นะคะ
เอาสวัสดีพี่น้อง FC นะครับมาตามนัดตามรอคอยเหรอเด้อนะ
ไอ้น้ำบ่
แม่นละบ่แม่นละบ่
ครับ
ไปหานั่งหันบ่
มาช้าดีกว่าไม่มา
มื้อนี้สายแน่นะครับ สายแน่คุกคัก
เอามาพี่
คุกคักหลายอย่าง
ให้เรานั่ง
ถ้าหลานไป
นั่งใส่
พี่แม่เพิ่นสินั่งพี่
เด็กไม่เยอะ
นั่งใส่
เจ้าสินั่งใส่เจ้าเครื่องไปเลย
ที่นั่งนี่
มัน นั่นน่ะ แม่ไปนั่งนั่นเที่ยวออกมาพี่น่ะ
ไหน
นี่นั่งมองพี่
นั่งมองเก้านี่แม่
มุมมานมือนั้นมุมมานมือนั้น
มองมันมานี่แม่
เอา
มองนี่มันหมานตัว
ไปนั่งใส่ก่อน
นี่เด้
เอาใส่กล้องไปนั่นไหมให้เห็นหน้าหมู่นั่นแม่นแม่ล่ะ
โอ้ยมืดไปมาตลอด
แดด
กันถาม
ถามพ่อ
สูงโพด
ถามพ่ออะไร
ตัวยืนบ่ยืนให้นั่ง
นั่งตัวเมียอยู่นี่ เอาเบิ่งกล้องให้แน่
เอาลงอีกพักหนึง
เอาลงอีก
เอาลงให้เนี่ย
ห้า
เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำก่อน
ผมว่าเนี่ยเข้าไปเท่าไหร่
เนี่ย
บ่เป็นหยังหรอก
ซ้อมข้อไปก่อน
ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึง
อยู่นี่แหละ
เดี๋ยวล่ะ
เข้าไปใกล้ๆกันทีเนี้ย
ยับเข้าไปมันสินั่นโพด
มาส้มค่ะตำเล่าคือหยังบ่ทันเข้าใจคือกัน
เอ้ยไม่ก็ได้
ตำลาวคืออะไรสิ
ผู้หนึ่งบอกให้ยับเข้าไปผู้หนึ่งบอกให้เอา
เอาคุณนึงเอาอันใด
พ่อมันปล่อยตำเล่าค่ะ
เออไม่ก็ได้ไป
ตำลาวข้ามโขงค่ะ
ตำลาวข้ามโขงวันนี้
สวัสดีจ้าวันนี้เรามาตามต่อตามลาว
มาให้แม่ผู้ใหญ่เพิ่นยับเข้ามาพื้นที่นำแน่เพิ่นเป็นไอ้ครีเอเตอร์
พ่อเฮฮา
เข้ามาใกล้ๆครับ
วันนี้เราอยู่ที่บ้านพ่อ
เดี๋ยวเพิ่นสิยามบัดนี้
อันนั่งนี่ก็ได้ค่ะนั่ง
เฮฮาจ้า
เดี๋ยวเพิ่นสิยาม
เดี๋ยวเรามารอชมกันเลยค่ะ
เอาสวัสดีพี่น้อง
เฮ็ดหาพ่อบ่ชัด
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่น้อง FC บ่ว่าสิอยู่ทางเพจ
สวัสดีค่ะ
Facebook บ่ว่าสิอยู่ทาง YouTube เนาะ ก่อนอื่นขอบคุณพี่น้อง FC แล้วก็ขอบคุณ ครีเอเตอร์ทุกช่องนะครับ เอามื้อนี้อาจจะสายแน่ปกติแล้วก็มา6 7 8 9โมงเนาะ บัดมื้อนี้พอยห้าก็บ่ว่าง ไป ต่างอำเภอของก็มา
ไปธุระของเขามาจ้ะ
ธุระของก็มานะครับ ผู้รอคอยก็รอคอยผู้รอไลฟ์สด บ่เห็นไลฟ์สดก็โทร จนหูใหม่นะครับ มื้อนี้อย่าลืมว่าตามล่าพอยห้านี่ เป็นงวดที่6แล้ว
งวดที่หกที่ค่ะ
ครับแต่เข้ามานี่ เป็นงวดที่6แล้ว ลาวนั่นเข้ามาอยู่4มันพลาดอยู่มื้อนึง ก็เลยเอาไปจัดรัฐบาลไทยก็ถือว่าเขาก็เลยว่าพอยห้าจัดให้ไปแล้ว5งวด
คันรถก็ตามยาวฮอดไทยก็ว่าอยู่
เข้า เข้า5 งวดนะครับ มื้อนี้เป็น งวดที่6 ที่เป็นยังไงนั้นพี่น้องพิจารณาเอาเองนะครับเพราะว่า พอห้านี่ฝันอย่างเดียว ถ้าบ่ฝันก็คือบ่ได้ นะครับ ถ้าฝันก็ ที่แรกก็เฮ้ยบ่ได้อธิษฐานนี่หยังเด้ ก่อนนอนก็บ่ได้อธิษฐาน ทางฝัน
ก็เป็นห่วงเป็นกังวลอยู่ว่า คือนอนต่างที่เราสิฝันบ่น้อ
ไปนอนบ้านหลังในบ้านเมื่อนี้เมื่อคืนบ่ได้นอนนี่
อ๋อ
นอนบ้านหลังในบ้านคนเลาะวัดผู้วิบุญเฮาคน
จ้ะ
ย่านบ่ทันย่านพาหลานไปบ่ทัน ว่านอนต่างถิ่นแต่ว่าก็ฝันคือเก่าวานสิบ่ฝัน ผู้ลางคนก็ว่ามันก็ฝันดูแท้ มันก็ถือกดูแท้
พ่อเฮฮาขอถามนะครับ
ครับ
พ่อเฮฮาฝันแม่นมาโดนไปครับ
ปกติแล้วเคยฝันมาอยู่แต่โดนๆพุ่นล่ะ
ครับ
เพราะว่าพอไอ้ห้าตะกี้ก็เคยลงคือกันแต่ บ่ได้เอาชื่อเจ้าของลง แปลงเป็นอาจารย์ใหญ่
เอาอันนั้นกับความฝันพ่อเฮฮาบ่
นั่นคือพอไอ้ห้าเด้น่ะ
ความฝันแม่นบ่ครับ
ฝัน
โอ้ ก่อนที่ฝันแม่นนี่มีอิหยังเกิดขึ้นใน กับพ่อเฮฮาบ่ครับ
บ่เพิ่นก็ฝันเอง
อืม
บ่ได้อธิบ่ได้อิหยังบ่ได้ขอ
บ่ได้ขอ
คันแฮงขอแฮงหลุย
อ๋อครับ
แฮงขอแฮงบ่ถือก็เลยบ่ขอ
แล้วแต่เพิ่นสิให้
แล้วแต่เพิ่นสิให้ นะครับ
ฮอดมื้อมาก็สิฝันเองเพิ่นสิให้มาเองแม่นบ่ครับ
อ่ะ ครับ ก็เลยว่าเอ้ามื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่6แล้วสิเป็นจังได
ครับ
เฮาก็มาติดตามกันลองเบิ่ง
วิ่งรูด
ก็สิย้ำพอยห้าสิย้ำคำนี้
ครับ
การลงทุนมีความเสี่ยง ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น คันหาแม่น หามันเข่ามันก็คือแม่น นะครับ หาหลุดก็มีพอยห้านะหาหลุดบ่มีจักตัว ก็มีนะครับ
02 03
อันนี้เว้าสู่ฟังนะครับ ให้พี่น้องได้คิด การลงทุนนะครับการลงทุนมื้อนี้งวดนี้เป็นงวดที่6แล้วนะครับ เอาพี่น้อง เตรียมสมุดปากกา จด เฮาเรียนต่ำมื้อนี้ ศูนย์อย่างเดียว
ครับ
ถ้าศูนย์บ่มาไทเฮาหมดสิทธิ์ <laughs>
โอ้รูดศูนย์
เป็นหยังจังว่าศูนย์ติ ศูนย์คอนสิแกล้ง ศูนย์คักศูนย์แน่ ศูนย์ให้ พ่อตาพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าอยู่ข้างๆบ้านนั่นล่ะ มันก็เลยมาน่าจะมาศูนย์ คันฝันจังซี่ก็มาอยู่
อืม
ถ้าศูนย์นี่สิมันก็เคยมาฮอด00
จ้ะ
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้จัด00ให้แต่ว่าสายวิ่งสายลูด ลูดไปลูดศูนย์ ผู้ละนิดละน้อยพอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาค่าปลาทูนะครับอ้าวจด วิ่งรูดไปที่ศูนย์ จับคู่ 20 30 50 60 70 90 6คู่ 6คู่ เด่นเน้นหนักวงกลม 02 05 06 07 นี่ตัวมัก ตัวมักซื่อๆดอกนะครับแต่ว่าก็มีหัวโคหางเล่นเสมอก็ได้นะครับ มื้อนี้ เฮาก็มาลองเบิ่งว่าศูนย์จะมาไหม นะครับ ก็ขอภาวนาให้มานะครับ FC เพิ่นก็รอคอยหลายเนาะ นะครับตัวเลขเอามา
ยกเลยครับ
พร้อมโชว์ยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ยกเลยครับมา รีบเฝ้าน้ำพี่น้อง
นี่นะครับ นี่เด้อ อ่ะ
เอาแคปครับพี่น้อง
FC พอเราอะ ตามตลอดเนาะ
ครับ
แคปหน้าจอเลยจ้า FC พ่อเฮฮา
เห็นชัดเจนบ่ แต่ว่าบ่ได้แต้มให้ตัวนี้นะครับบ่ได้แต้มให้ตัวนี้เพราะเป็นหยัง
02ตัวเน้นอยู่
แต่ว่าส่วนมากก็บ่ใครออกตัวนี้ดิแต่ว่าสิบอกอย่าลืมกลับตัวเลขได้เด้อ
บนล่างไปกลับด้วยนะครับ
นะครับ บนล่างไปกลับด้วยพอห้ากับบ่มันอรหันต์นี่
บ่แม่น เทวดาเดะติ
บ่มันเทวดา
ลูกเทวดา
ครับ
ลูกเทวดาเพิ่นซอย
เป็นลูกเทวดา
พอห้าบ่ได้ว่าเจ้าของแม่นนี่ ผู้เพิ่นหัวแจ้งตาทิพย์พุ่นน่ะซอย
อืม
ซอยพี่น้อง FC
แม่น
นะครับ ว่าโอ้ยแม่นจังซั่นจังซี่นะครับเพราะว่าพอยห้า อาศัยเพิ่นนะครับ กันว่าซั่น
ใช่
บ่ได้มาฮอดจน หางวดติดปานนั้นดอกนะครับ ทางไลฟ์สดเห็นกันหมดบ่ครับ
ครับเห็นครับ
ผู้รอก็
อืม
คือสิหายห่วงแล้วเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าว่าเพจปลอมหลาย
อืม
เพจปลอมหลายย่านว่ามันของแท้
เบิ่ง
ตัวจริงเสียงจริงจ้า
เบิ่งโฉมหน้า
ครับ
เพจจริงเพิ่นเด้อพี่น้อง
อันนี้ตัวจริงเสียงจริง ตัวจริงเสียงจริง
ครับ
ตัวจริงเสียงจริง
พอให้ฮานะคะ
ครับ
จ้าพ่อเฮฮา
เด้อ
ตัวจริงเสียง
จ้า
เพราะว่ามันเกลียนเฟซแล้วเดี๋ยวนี้เกลียนเฟซเขาเจ้าว่าจักสิเอาตัวใดว่าซั่น
จริง
หาลังเพจก็ว่า มี 45 45นี่ก็เป็นเลขตามอยู่มื้อนั้นมื้อนี้หังบ่ได้ลงให้
เฮ็ดนี่ เอาไปก็ได้45นะ
ก็แล้วแต่นะครับ ก็เลยบ่อยากจะให้เป็นหยังจังบ่มาเพิ่มเติมเลขตามที่เพราะว่ามี6แล้ว6คู่อยู่นี่
คือบ่เพิ่มโลด45
เพิ่มก็ให้เพิ่นฟังเอาล่ะ
เออเว้าให้เพิ่น
ฟังเอาเอง
ตาม 45 เนี่ยเด้อพี่น้อง
ฟังเอา
ตามที่หา
เลขตาม 45
ให้เพิ่
น้ำแน่
จ้ะ
นตามแหน่45นะ
นะครับ
ข้ามโขงวันที่ 19 ธันวา68 จ้า
เลขตามที่นา บ่น่าสิทิ่มมันต่อไป
ครับ ตามได้ตามที่หาบ่ออกได้เมื่อนั้นสีทองพุ่นเนาะ
แม่น
อย่างหน่อยๆก็มา
30 มันออกแล้วเนาะเหลือ
405 สี่เฮาก็สิโอเคอยู่ดิ
กินคะนิ่งนี่เนาะเอามาตามนะมา
เนาะ
เอาตามซะซั่น
พอมันลอยมา30มันออกแล้วมันเหลือ 45
เอาผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนเบิ่งให้เด้อนะครับ เพื่อน พี่น้อง ยูทูบเบอร์แล้วก็ ที่เตือนทั้งหลายว่าเอา4 5ลงให้น้ำแน่ว่าซั่น
พี่น้องที่รอคอยก็
ครับเอา
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
เลยสิเป็น7คู่ปกติแล้วพอเฮียห้าบ่ให้เกินนี้เด้
เอาบ่เป็นหยังเพราะว่ามันเป็นเลข
สูงแล้วดินี่ เอา
เป็นเลขตาม
ตาม
ครับ
45 เด้อพี่น้อง
45 จ้ะ
อันนี้คือตัวตาม ปฏิว่าลงในหันคือบ่มีเพราะว่ามาไล่สด
วิ่ง 0รูด0 จ้ะพี่น้อง
ไล่สดหมู่ก็เห็นด้วยว่าเอาที่หาน้ำแนวว่าซั่น
05 06 07 02 09
หลายเสียง
หลายเสียง
03 ตาม 45 จ้า
หลายเสียงเพิ่นว่าเอาลงโหลดลงโหลด
19 ธันวา68
ครับ
เอาให้ตาม45 ด้วยเด้อ
ถ้า ผู้บ่เห็นก็เข้าไปเบิ่งไล่สดซ้ำอีกทีนึงนะครับ ผู้มาที่หลังก็ตามนี้
ครับ ตามนั้นนะครับ
ช่องนี้ซุ่มบ่ได้สีแดง จะไปกดยังไงเนาะ
อริชากด
เอา มาช้าดีกว่าไม่มาท่านอยู่ดอกตอนนี้
ท่านอยู่ดอก
เที่ยงบ่
เที่ยง
แต่เก่าเฮาก็ลง
9 โมง
8 โมง9โมงเนาะ
9 โมง10โมง แต่ว่าพอห้าก็โพสไปแต่เช้าพุ่นละว่าย่าน มันสวยไปกว่านั้น
ย่านบ่มีเวลา
ย่านบ่มีเวลา
ไปห้าฝันมาครับฝันบอก
ฝันได้ศูนย์นี่แหละ
ฝันในสวนเราฝันฟังนะครับ
ฝันว่าศูนย์เนี่ยพ่อเฒ่าพ่อตา ศูนย์ยังครับ
ศูนย์พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าก็บ่มีผู้มีชีวิตดอก
มีแต่พูด
มีแต่
เสียไปแล้ว
แล้ว
มีตัวตุยไปแล้ว
เอาเลขลงก่อนก็ได้ครับพ่อเนี่ยครับ
ฝันว่า ศูนย์เนี่ยพ่อเฒ่าพ่อตาอยู่ข้างๆเฮียน แต่ว่ากับบังเอิญอยู่ในบ้านเลขที่เราผู้ศูนย์ให้145เด้
เนี่ย
ฝันว่างใดกอบพ่อใหญ่ฮะ
ฝันว่าศูนย์เนี่ยพ่อเฒ่า
ฝันเมื่อคืนนี่บ่จ้า
พ่อใหญ่สมศรี
แม่นบ่ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ฝันเมื่อคืนนี่แหละ ฝันเมื่อคืนนี่ดิ ก็เลยว่าขันศูนย์บ่มาเฮาก็บ่เอาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขันบ่ติดศูนย์เฮาก็บ่ได้เท่านั้นล่ะ นะครับที่บ่ได้จับให้ก็มี01 04 08กับ00เท่านั้นนอกนั้นให้หมด คันรูดหามันมาศูนย์อีหลีก็สามารถติดบนติดล่าง
ตัวมั่นใจตัวใดพ่อใหญ่ฮะ
วงกลมก็02 05 06 07
อันนี้แปลออกจากความฝันบ่จ้า
นั่นแล้วล่ะ แต่ออกจากความฝัน
ล้วนๆ
ล้วนๆ
ใครสนใจตำลาวนะคะตำลาวพ่อเฮฮานะคะ
ครับตำเล่าวตำเล่าว
รอบนี้เป็นใดมั่นใจบ่จ้า
ตำลาวข้ามโขงพ่อเฮฮานะคะ ก็
ก็ค่อนข้างอยู่ 80%
ตามนั้นเลยนะคะ ชม ไลฟ์
ครับ
80%
สดตั้งแต่ต้น
แต่ว่าพ่อเฮฮานี่ฝันแม่นมาหลายงวดแล้วนะจ้างวดนี้คันเข้าอี
ครับมันหาแล้ว
งวดนี้งวดที่หก
กสิเป็นงวดที่เท่าใดพ่อเฮฮา
งวดที่หกงวดที่หกเลยพี่น้อง
งวดที่หกแล้วจ้า
สถิตินั่นผ่านแล้วหา
ค่ะ
เบิ่งถ้า มือนี้เขาอีกอะ ทำลายสถิติ
เป็นงวดที่หก
เป็นงวดที่หก นะครับ
สถิตินะห้างวดติด
ห้างวดติดนะครับ
ข้ามโขงเที่ยวลาว
นี่ FC รุ่นเก่าๆ
วันศุกร์ที่ 19เด้อพี่น้อง
FC รุ่นเก่าๆสิรู้เลยว่าอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่นั่น ที่เฮ็ดเล่า
ค่ะ
บ่แม่นผู้ใดปล่อยห้านี่แหละ
เนี่ยเผยแล้วพี่น้องเผยแล้วเผยแล้ว
<laughs> เผยแล้ว เพราะว่า มีคนทักมาว่าอาจารย์ใหญ่คือบ่มีว่าซั่นอาจารย์ใหญ่นี่แหละครับ
ของแท้
ของแท้
คนเดียวกัน
<laughs> คนเดียวกัน
ย้ำตัวเลขให้แน่พ่อเฮฮาทั้งหมดมีจักโตจ้า
วิ่งรวดไปที่0จับคู่02 05 06 07 09เลขตามเมื่อได้ไล่สดนี่มีเลขตาม หมู่ว่าเอาตามน้ำแน่ว่าซั่น45
ตาม 45
ตาม 45
แม่น
บ้านเลขที่อันนี้จ้าหลุดปากไปเมื่อกี้นี่
บ้านเลขที่พ่อใหญ่ที่สวนเล่า145
บ้านเลขที่145พี่น้อง
เพิ่มลงไปเล็กน้อยครับ145
หามาเนาะ
แถมแถม
แถม
ตัวกัน
ตัวกัน
ข้ามโขงเที่ยวลาว
ตัว
วันศุกร์
มาแล้วก็
กันตัวกัน
จ้า
กันนะคะนะพี่น้องเนาะขอบคุณที่รับชมนะคะ
โอเคโอเค ไล่สดบ่แม่ผู้ใหญ่
ค่ะ
ไล่สดเอามาดูท้ายคลิปมาดูท้ายคลิป เดี๋ยวให้อันศิยากรเพิ่นดังน้ำแน่
ท้ายคลิปเนาะค่ะเนาะฝากท้าย
FC เพิ่น
เอาพี่น้องสู้เมืองเองเด้อ
คลิปนะคะ
อ่ะ
ซูมดูเองนะคะ
นี่นะครับ
ชัดๆนะคะ
ข้ามโขงเที่ยวลาวพ่อ
ข้ามโขงเที่ยว
บ่แม่น
เฮฮา
ลาวตามพ่อเฮฮานะคะ
บ่ใช่อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง FC เพราะว่ามันเป็นงวดที่6แล้วนะครับ
มาแล้วด้วยครับพี่น้อง
เป็นแนวทางเนาะพ่อ
ที่
เป็น
เฮฮา
รอคอย
แนวทางพ่อยห้า
ครับ
ข้ามโขงพ่อ
บ่แม่น
เพื่อเป็นแนวทางนะคะ
เฮฮานะครับ
อรหันต์ที่เพิ่นซอยที่ปูเพิ่นซอยเท่านั้นนะครับ
ขอได้ค่า
สายวิ่งสแลนวิ่ง
ที่เขามา
น้ำมันได้ค่
ศูนย์นะครับพี่น้อง
ครับ
ากับข้าว
พอยี่ห้าฟันดีนะครับ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
ครับ โอเคเนาะ
เอา
ครับ
มัน
วิ่งศูนย์วิ่งศูนย์พี่
กัน
เอาแคปหน้าจอ
สายวิ่งสายแลนวิ่งศูนย์เด้อพี่น้อง
ซูมเบิ่งเอาครับ
ครับถ้าบ่มีศูนย์เฮาก็บ่ได้เท่านั้นล่ะเว้ากันตรงๆถ้าศูนย์บ่มานี่
คันศูนย์มา
ถือว่าไม่มีเฮ นะครับ
มั่นใจว่าศูนย์สิมาบ่ครับพอห้า
80%
80%
ศูนย์มาเป็นล้านบ่
บ่ <laughs> ก็สิว่า
<laughs>
ให้มาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ
พ่อเฮฮาว่าบ่บ่ว่าซั่น
คันปูซอยคันเพิ่นซอยเฮาก็สิได้เท่านั้นล่ะ คันปูบ่ซอยเฮาก็บ่ได้
ได้ตัว
นะครับเอาตามนั้นเนาะ
นี่ก็เบิ่ง
พ่อเฮฮาฝัน
เนาะ
อ่ะ
แม่น
ครับโอเคเนาะครับ
โอเคโอเค
โอเคครับขอบคุณพ่อ
ขอบคุณ FC ขอบคุณ
ครับขอบคุณพ่อเฮฮาครับขอบคุณเฮฮาพารวยครับ
creator มากๆนะครับผมหมานๆกัน มื้อแลง สองทุ่มครึ่งเจอกันสวัสดีครับผม
คร
สัวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
สอง
ห้านะครับ
ทุ่มครึ่งติพ่อ
ครับ
19
สองทุ่มยี่สิบกว่านาที25 26ก็ออกแล้วครับ
เอาลงไลฟ์สดให้หน่อย
ออกอยู่หม้องใด
โอ้โห
เราเบิ่งจั่งใดคะ
กดให้เล่าเนี่ย
ครับเดี๋ยว ลงเอาตามนั้นเด้อพี่น้องเอาขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
เอากระดาษออกเนี่ย